เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูกันครับ โอ้โห มืดตื้อเลยใช้คำนี้นะครับเปิดไฟ นี่ครับผมเป็นไง สว่างดีไหม 3K ก็จะเป็นแสงเหลือง 4K ก็จะเป็นแสง cool white คือแสงขาวแสงเหลืองติดพร้อมกัน แล้วก็ 6K 6K นี่จะเป็นแสงขาวล้วนๆอย่างเดียวเลยครับ นี่ครับใช้งานจริงรีวิวจริง ทดสอบจริง ตัวนี้เป็นไฟไฮเบย์ของโมดิโซล่าขนาด 400 วัตต์ ติดตั้งแล้วก็ลงคลิปรีวิวไปตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 9 ปี 2023 ครับ นับมาถึงวันนี้วันที่ 9 เดือน 3 ปี 2024 ก็เท่ากับว่าทดลองใช้งานมาแล้ว 6 เดือนเต็มๆ ต้องบอกเลยนะครับว่าใช้งานดีจริงมืดมาติดเช้ามาดับ และที่สำคัญนะครับ สว่างยันเช้าจริงๆ ผมก็เลยสั่งตัวนี้มาอีกครับเป็นรุ่น 300 วัตต์นะครับผมนี่ด้านหน้าและด้านหลังกล่องก็แบบนี้เลยเขาก็จะมีให้เลือกนะครับว่าอยากได้ความยาวสาย 7 เมตรหรือ 10 เมตร ผมเลือกเป็นความยาวสาย 10 เมตรมา มีคู่มือเป็นภาษาไทยให้อ่านไม่งงครับนี่แล้วก็มีวิธีการใช้งานของรีโมทด้วยครับผมมีถุงอุปกรณ์พุกน็อตสำหรับยึดติดมีกระทั่งหกเหลี่ยมมาให้ขันด้วยมีรีโมทมีฐานรีโมทแล้วก็มีน็อตมีพุกสำหรับยึดติดขาที่เอาไว้เหน็บเก็บรีโมทนะครับที่ติดผนังมีถุงอุปกรณ์โซ่ครับเอาไว้ติดตั้งบนเพดานไว้ห้อยกับตัวไฟไฮเบย์แต่ถ้าใครไม่อยากห้อยด้วยตัวโซ่เมื่อกี้ก็ใช้ขาเหล็กตัวนี้ครับยึดเข้ากับตัวโคมคือเผื่อบางท่านแบบไม่ชอบใช้โซ่เวลาที่มันโดนลมมันอาจจะแกว่งโน่นนี่นั่นก็ใช้ตัวนี้ครับยึดติดกับเพดานหรือผนังได้เลยครับตัวนี้ก็เป็นตัวโคมครับขนาด 300 วัตต์นะครับของโมดิโซล่าตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นขาเหล็กสำหรับยึดติดแผงโซลาร์เซลล์ครับนี่แล้วก็มีเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับเป็นแผง monocrystalline ครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับผมนี่ คือพูดง่ายๆเลยนะครับว่ามีอุปกรณ์ครบชุดพร้อมติดตั้งพร้อมใช้งานได้เลย